สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัดจัดไปก็จะมาไขประเด็นข้อสงสัยที่ท่านผู้ชมถามกันเข้ามาว่ากรณีที่กกตแจกใบส้มให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วผู้สมัครเหล่านั้นจะต้องได้รับโทษอะไรบ้างสำหรับประเด็นนี้ต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับที่ให้อำนาจกกตที่จะให้ใบส้มแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นเขียนไว้อยู่ที่กฎหมายการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดครับ กรณีก่อนประกาศผลการเลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งกระทำเองก่อให้ผู้อื่นกระทำสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้บุคคลอื่นกระทำหรือรู้ว่ามีการกระทำแล้วไม่ระงับการกระทำนั้นนะครับถ้ากกตมีพยานหลักฐานเช่นนั้นให้กกตสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีก็คือใบส้มนั่นเอง เมื่อให้ใบส้มแล้วคำสั่งของกกตถือว่าเป็นที่สุดนะครับนี่คือกรณีที่ จุดเริ่มต้นที่กกตให้ใบส้มนะครับ เมื่อกกตให้ใบส้มแล้วนะครับลำดับต่อมาก็จะเขียนไว้อยู่ที่มาตราหนึ่งร้อยแปดครับ เมื่อกกตนะครับให้ใบส้มแก่ผู้สมัครแล้วนะครับกกตก็ยื่น นะครับคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคแล้วแต่กรณีเพื่ออะไรครับเพื่อให้ศาลนั้นมีคำสั่งให้ลงโทษหนักขึ้น ถ้ากรณีศาลเห็นด้วยว่าการกระทำของผู้สมัครดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดศาลท่านก็จะมีอำนาจในการให้ใบดำหรือเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือให้ใบแดงคือเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งเป็นเวลาถึงสิบปีนะครับอันนี้คือคำสั่งของศาลที่ เป็นลำดับถัดมาจากคำสั่งของกกตที่ให้ใบส้ม เมื่อศาลให้ใบแดงหรือใบดำแล้วแต่กรณีคำสั่งของศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคแล้วแต่กรณีให้เป็นที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเป็นอะไรต่อครับหลังจากนั้นก็จะเขียนไว้อยู่ที่มาตราหนึ่งร้อยเก้าครับ หนึ่งร้อยเก้านั้นเขียนไว้ว่า เมื่อศาลสั่งให้ใบแดงหรือใบดำแก่ผู้สมัครแล้วนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ต้อง จัดการเลือกตั้งใหม่ แทนกรณีที่คนที่ถูกใบแดงหรือใบดำนะครับให้ศาลนั้นสั่งให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนนั้นชดใช้ค่าใช้จ่ายในการ เลือกตั้งในครั้งที่ เป็นเหตุให้บุคคลนั้นได้รับใบแดงหรือใบดำท่านจะเห็นได้ว่านะครับขั้นตอนสามขั้นตอนนี้เริ่มตั้งแต่กกตให้ใบส้ม พอให้ใบส้มปุ๊บกกตก็จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่ง พิจารณาว่ามีความผิดไหมถ้ามีความผิดศาลก็จะลงโทษหนักขึ้นคือให้ใบแดงหรือใบดำ นะครับแล้วต่อมานะครับศาลก็จะสั่งไปในคราวเดียวกันเลยว่านะครับให้ผู้สมัครรายนั้นชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง นะครับหลังจากนั้นยังไม่พอครับ นะครับกฎหมายก็ยังเขียนไว้อยู่มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ ถ้าผู้สมัครรายใดนะครับที่กระทำการฝ่าฝืนนะครับก็จะต้องถูก ลงโทษในทางอาญาอย่างเช่นกรณีการซื้อเสียงนะครับก็จะเขียนไว้ว่าต้องจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและนะครับให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกยี่สิบปี ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านะครับนี่คือการไล่สายในกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งโดนใบส้ม นะครับเริ่มตั้งแต่กกต.เป็นอำนาจเสร็จเด็ดขาดก่อนประกาศผลการเลือกตั้งสามารถให้ใบส้มแก่ผู้สมัครที่มีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่านะครับกระทำการให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ลำดับต่อมากกต.ก็จะยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อให้ศาลพิจารณาลงโทษให้หนักขึ้น หากศาลเห็นด้วยนะครับก็จะสั่งให้ เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งสิบปีหรือเพิกถอนสิทธิสมัครแล้วในคำสั่งศาลนั้นก็จะ มีคำสั่งให้ผู้สมัครที่ โดนใบแดงหรือใบดำนั้นชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งในครั้งที่ เป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมด้วยนะครับแล้วก็กกต.ก็จะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อลงโทษในทางอาญานะครับโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทและเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งอีกยี่สิบปีนี่คือกรณีถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งกระทำการฝ่าฝืนมาตราหกสิบห้านะครับก็นำเรียนท่านผู้ชมในประเด็นที่ท่านถามมา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ